ค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ Moddaeng Channel สอนโดย Krumoddaeng ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอหัวข้อ AI ค่ะ เราจะมาเรียนรู้กันว่า AI คืออะไรนะคะ มารับฟังเลยค่ะ AI นี่ย่อมาจาก Artificial Intelligence นะคะ หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าปัญญาประดิษฐ์ค่ะ เป็นคอมพิวเตอร์หรือหุ่นยนต์ที่มีความสามารถในการแยกวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ เดี๋ยวจะอธิบายเกี่ยวกับตัวอย่างของ AI ค่ะ ตัวอย่างเทคโนโลยีที่ใช้ AI นะคะ อย่างแรกก็คือการจดจำรูปแบบเสียง ถ้าเกิดใครเคยใช้ Siri นะคะ เราแค่พูดกับ Siri Siri เขาก็จะตอบโต้กับเราด้วยเสียงกลับมา แบบที่ 2 ผู้ช่วยเสมือนจริง เป็น AI ที่สามารถตอบสนองต่อความต้องการของผู้ใช้ได้ อย่างกรณีเราเข้าไปเขียนข้อความ ว่าเราไม่เข้าใจเรื่องนี้ แล้วก็มีการตอบกลับมา ลักษณะนี้ค่ะเรียกว่า AI แบบเสมือนจริง ก็คือตัวอย่างเช่นแชทบอทตอบโต้กับเราเป็นแบบข้อความนะคะ ถัดมาค่ะ AI แบบที่ 3 ใช้ป้องกันภัยทางไซเบอร์นะคะ ก็คือจะตรวจจับการลุกราน ก็คือไวรัสจะมาทำลายระบบงานของเราเนี่ยค่ะ ในส่วนของ Cyber Defense เนี่ยค่ะ ก็จะทำการตรวจสอบและป้องกันไม่ให้ข้อมูลของเราเนี่ยโดนคุกคามละลานนะคะ ก็คือป้องกันภัยให้กับการโจรกรรมข้อมูลเครื่องของเรานะคะ ถัดมาแบบที่ 4 นะคะ ปัญญาประดิษฐ์สร้างเนื้อหาออนไลน์ ก็คือเป็นลักษณะ AI ที่เขาสามารถทำการเขียนบทความให้เราโดยอัตโนมัตินะคะ อันนี้จะเป็น AI ที่มีความฉลาดระดับหนึ่งค่ะ ถัดมา AI แบบที่ 5 นะคะ การจดจำรูปภาพ ลักษณะ AI แบบนี้ก็จะจดจำเลขทะเบียนรถยนต์ หรือไม่ก็ทำการวินิจฉัยโรคภัยไข้เจ็บ โดยดูจากอวัยวะ ที่ได้รับการถ่ายภาพมาแล้วก็วิเคราะห์ว่าเป็นโรคอะไรนะคะ แล้วก็จดจำใบหน้าได้ด้วยนะคะ อย่างที่มีการยืนยันตัวตน แล้วก็ใช้ AI ในการจดจำใบหน้า แต่เทคโนโลยีตัวนี้ก็ยังไม่ 100% บางครั้งก็ยังเป็นหน้าเราแท้ๆนะคะ สแกนหน้าเราก็ยังบอกว่าไม่ใช่หน้าเรา ก็ยังพัฒนายังไม่ถึง 100% นี่ค่ะทั้งหมดก็คือ AI ตัวอย่าง AI ทั้ง 5 แบบด้วยกันนะคะ ก็คือแบบแรกคือแบบเสียง แบบที่ 2 ก็คือแบบโต้ตอบข้อความกับเรา แบบที่ 3 ก็คือป้องกันการลุกลามนะคะ แบบที่ 4 ก็คือสามารถสร้างเนื้อหาให้เราได้นะคะ แบบที่ 5 ก็คือจดจำรูปภาพ โอเคไหมคะ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับทุกท่านที่ได้รับชมและรับฟัง อย่าลืมนะคะช่วยกดถูกใจเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วย และสิ่งสำคัญอย่าลืมกดติดตาม Moddaeng Channel ที่สอนโดยครูมดแดงด้วยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน